เขาอยู่ได้ไม่ถึงสิบเดือนนะครับ ไม่หายก็ไม่เป็นไรแต่แบบให้แบบอยู่อยู่นานๆนะ
เรื่องราวของหนุ่มขับแกร็บใจสู้กับแมวมีบุญถูกเก็บมาเลี้ยงดูด้วยความรัก แต่วันหนึ่งน้องกลับป่วยเป็นโรคร้ายที่รักษาไม่หาย ขาทั้งสี่เดินไม่ได้ แต่ชายหนุ่มคนนี้ไม่ทอดทิ้งค่ะ ยังยืนยันที่จะเลี้ยง เพราะหวังว่าสักวันแมวตัวนี้จะกลับมาเดินได้อีกครั้ง
ก็คือผมก็ส่งอาหารเนี่ยแหละแล้วเสร็จแล้วพอเนี้ยรถเขาติดไฟแดงใช่ไหมติดไฟแดงอ่ะแล้วจังหวะที่คนขับรถอ่ะเขาเขาติดไฟแดงอยู่ใช่ไหมเขาก็ลงมาแล้วผมก็มาจอดข้างรถเขาพอดีเขาบอกมีแมวอยู่ใต้ท้องรถแล้วจังหวะพอผมก็ลงไปดูเหมือนกันแหละแล้วพอไฟเขียวปุ๊บเขาก็ไปเลยแล้วผมก็หยิบเก็บน้องที่มาใส่ตะกร้ารถใส่ตะกร้ารถพาพาพากลับบ้านครับ
วินาทีที่เก็บน้องมาจากไฟแดงพี่ตั้มคิดอะไรอยู่คะตอนนั้น
ก็ต้องก็ต้องเก็บมาเลี้ยงอ่ะไม่ว่าใครตั้งแต่ถ้าสมมติว่าเจอแมวข้างทางเนี่ยเราก็ต้องเก็บเข้ามาอยู่ดีแหละ น่าจะประมาณน่าจะเดือนที่สองเดือนที่สองที่เก็บมานะตอนแรกคิดว่าเขาเขาอ้วนเขาก็เดินได้แค่สองขาหน้าครับสองขาหลังก็ลากตอนแรกคิดคิดว่าอย่างนั้นแล้วก็เลยพาไปคลินิกหรือทั่วไปเนี่ยครับคุณหมอเขาวินิจฉัยว่าเป็นโรคสะสมไลโซโซมวินิจฉัยเบื้องต้นนะคุณหมอบอกถ้าอยากรู้จริงๆต้องทำ
ค่ะ
เอ็ม อาร์ ไอ อ่ะหมอเขาบอกว่าแล้วแต่แล้ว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 แต่คุณพ่อกับคุณแม่นะเพราะว่าน้องเขายังเล็กเพราะมันต้องวางยาสลบพอวางยาสลบเนี้ยอาจจะมีสิทธิ์ที่จะไม่ฟื้นเงี้ยครับเขาอยู่ได้ไม่ถึงสิบเดือนนะครับ แล้วคุณหมอเขาบอกว่าเป็นโรคที่แบบหายากด้วยแต่เราเราเรายังไม่นี่นะเรายังไม่ทิ้งความหวังนะเราก็ดูแลให้เขากินได้อย่างนี้ได้ตลอดไป ส่วนมากจะทำตอนกลางวันอย่างเดียวครับใช่ก็คือเช้ามาก็ก็พาพาเขาเข้าห้องน้ำแล้วก็ให้กินข้าวให้เสร็จใช่ครับแล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่ในห้องคนเดียวเปิดพัดลมเปิดเปิดพัดลมไว้แล้วพอหลังจากบ่ายโมงเนี่ยบ่ายโมงเนี่ยผมก็ต้องมาแต่บางทีถ้าสมมติมาเลทนะเขาก็ร้องไห้ก็มีนะครับแต่จริงๆแล้วพอพาไปให้หมอตาตรวจเขาก็ปกติแต่เขาเป็นฝ้าครับอาการของโรคโรคนี้ก็เป็นฝ้าเหมือนกัน
จากแมวปกติสู่แมวพิการ สี่ขาเดินไม่ได้ พี่ตั้มเปรียบเสมือนขาทั้งสี่ของมีบุญ คอยพยุงให้เดิน คอยพยุงป้อนข้าว กายภาพบำบัด สละเวลาจากการขับแกร็บเพื่อมาดูแล แม้รู้ว่าเหลือเวลาเพียงแค่สองเดือน แต่พี่ตั้มยังหวังอยู่ทุกวินาทีค่ะ ว่าขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับมีบุญ
ใช่ครับเดินไม่ได้เลยเวลาจะอึจะฉี่เราต้องพาเข้าเข้ากระบะทรายอย่างเดียวแบบชุบอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งเสียงส่งเสียงเหมือนแบบเด็กทารกครับเวลาจะฉี่ก็
คือต้อง
เวลาก็อึก็อื้อเหมือนเด็กทารกอะครับสักพักหนึ่งเขาก็ฉี่ออกมาเขาก็อึออกมาครับคือคิดแบบว่าอยากอยากให้เขาอยู่นานๆมากกว่าเพราะว่ามันเป็นวัยที่แบบเขาจะต้องวิ่งเล่นอะแต่นี่คือก็อยากเข้าเดือนที่แปดแล้วเดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะนานไหมหมอเขาบอกโรคนี้มันก็ไม่มีทางรักษาตอนนี้ก็แค่ฝังเข็มกายภาพยืดแขนยืดขาเขาอย่างเดียวครับเพราะว่าถ้าไม่ทำเนี้ยแขนขาเขาจะแข็งเขาจะตึงเขาพยุงตัวเองไม่ได้เขาเขาคงมีบุญแหละไม่รู้เหมือนกันนะเขาคงมีบุญแหละที่มาเจอเราเนาะ เขาไม่ใช่ภาระนะเขาเหมือนกับเขาเหมือนครอบทุกตัวแมวทุกตัวที่เลี้ยงคือแบบเป็นเป็นครอบครัวหมดเลยครับก็รักเขาแหละแต่คือแบบอยากให้เขาไม่ต้องหายก็ได้เดินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่คือให้เขากินได้ให้เขาแบบปกติแบบเนี้ยอย่างเงี้ยทุกวันเนี้ยก็ผมก็โอเคแล้วแต่ก็หวังแบบหวังแบบอยากให้เขาหายแต่แล้วอย่างที่คุณหมอเขาบอกว่าโรคว่าโรคนี้โรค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 เนี้ยมันมันมันก็อยู่ได้ไม่เกินอยู่ได้ไม่นานคือเขา เขารู้สึกได้นะว่าว่าเรารู้สึกยังไงแต่ผมอะจะ จะยิ้มตลอดเวลาจะยิ้มให้เขารู้ว่าอ๋อเขาไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ได้ทำให้ให้เราลำบากไม่ได้ทำให้เราเหนื่อยอย่างนี้นะ รู้ไหมลูกรู้ไหมมองมอง
ถ้าวันหนึ่งต้องจากกับน้องจริงๆพี่ตั้มจะทำใจได้ไหมคะ
ก็อยากให้เขาอยู่นานๆเนาะแต่ก็เสียใจแหละ เพราะว่า ก็เลี้ยงเขามาเนาะเก็บเขามาแหละก็ส่วนมากก็อยากให้เขาอยู่นานๆมากกว่าไม่ไม่เป็นไรหรอกไม่หายก็ไม่เป็นไรนะเคยบอกบอกทุกคนแหละบอกว่าไม่หายก็ไม่เป็นไรแต่แบบให้แบบอยู่อยู่นานๆนะมึงแบบเป็นวัยที่เขาแบบต้องวิ่งเล่นวิ่งซนไงภาวนาให้เขาอยู่เกินเกินตามที่ที่หมอเขาบอกนะ ใช่ตอนนี้เขาเข้าเดือนที่แปดแล้ว ก็อยากให้เขาหายมากกว่าอยากให้เขาอยู่นานๆมากกว่าไม่หายก็ไม่เป็นไรอะแบบอย่างนี้ก็ได้เราเลี้ยงได้อยู่แล้วแหละ
ค่ะ
ก็ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนเลยครับที่ ส่งของมาให้ ส่งนู่นส่งนี่มาให้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ คอยติดตามมาให้กำลังใจมีบุญ ขอบคุณจริงๆ อ่าอะไรลูกไม่มีอะไร ก็ อย่าคนที่ไม่ว่าจะเป็นทาสแมวหรือว่าคนที่ไม่เคยเลี้ยงสัตว์อะไรเลยแต่ถ้าสมมติว่า เจอสถานการณ์แบบผมเนี่ยคือขอให้เก็บเข้ามาเลี้ยงได้ไม่ได้ ประกาศถามหาบ้านอ่ะมีคนรับเลี้ยงแน่นอน ก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆอ่ะที่ที่คอยให้กำลังใจ มีบุญ มีบุญรับรู้ <laughs>